ในวิดีโอนี้เราจะแนะนำวิธีปรับปรุงความเสถียรของการเชื่อมต่อใต้น้ำ มีปัจจัย ห้า ข้อที่ส่งผลต่อการเชื่อมต่อใต้น้ำได้ หนึ่ง แบตเตอรี่ต่ำ เริ่มแรกตรวจสอบให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่ของเครื่องส่งสัญญาณ Descent มีพลังงานเพียงพอ แบตเตอรี่ที่เหลือน้อยอาจทำให้การเชื่อมต่อ ระหว่างเครื่องส่งสัญญาณและคอมพิวเตอร์ดำน้ำมีปัญหา การตรวจสอบและเปลี่ยนแบตเตอรี่อย่างสม่ำเสมอ ช่วยรักษาการเชื่อมต่อให้เสถียร สอง เวอร์ชันซอฟต์แวร์ล้าสมัย ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเครื่องส่งสัญญาณ Descent ของคุณ ใช้เวอร์ชันซอฟต์แวร์ล่าสุด คุณสามารถตรวจสอบผ่านคอมพิวเตอร์ดำน้ำ Descent ที่จับคู่ไว้ สาม ตรวจสอบการติดตั้งและการตั้งค่า เมื่อติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณ Descent ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีเคสป้องกัน หรือโครงครอบกั้นสัญญาณโซนาร์สิ่งนี้อาจทำให้สัญญาณรบกวน และเกิดปัญหาในการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ดำน้ำ คุณสามารถติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณกับท่อขยายแรงดันสูง เพื่อให้วางอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า ช่วยป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ปิดบังสัญญาณ นอกจากนี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเครื่องส่งสัญญาณระหว่างการดำน้ำ คุณสามารถปรับตำแหน่งคอมพิวเตอร์ดำน้ำเพื่อไม่ให้ถูกบล็อกโดยร่างกายหรืออุปกรณ์ของคุณ วิธีนี้ช่วยลดการขาดหายของสัญญาณ และทำให้การเชื่อมต่อมีเสถียรภาพมากขึ้น สี่ การรบกวนจากหลายเส้นทาง สิ่งนี้เรียกว่าการรบกวนจากหลายเส้นทาง โดยจะเกิดขึ้นเมื่อดำน้ำใกล้แนวปะการังขนาดใหญ่ หรือกำแพงหิน หรือในพื้นที่ปิดเช่นสระว่ายน้ำหรือถ้ำ ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น ลองทดสอบในน้ำที่เปิดโล่งและไม่มีสิ่งกีดขวาง หรือปรับตำแหน่งเครื่องส่งสัญญาณ และปรับมุมให้แน่ใจว่าไม่มีวัตถุใด Opaque Tank Tank ที่ขวางคลื่นเสียงระหว่างคอมพิวเตอร์ดำน้ำกับเครื่องส่งสัญญาณ การยกแขนของคุณหรือขยับคอมพิวเตอร์ดำน้ำกลับมา ในระยะจะช่วยให้เชื่อมต่อกลับอัตโนมัติ หลังจากคุณได้ตรวจสอบสี่ปัจจัยแรกแล้ว คุณยังสามารถใช้วิธีเพิ่มเติมนี้เพื่อทำให้การเชื่อมต่อมีเสถียรมากขึ้น ระหว่างคอมพิวเตอร์ดำน้ำและเครื่องส่งสัญญาณ ห้า วิธีปรับพลังงานของเครื่องส่งสัญญาณ คุณสามารถเพิ่มกำลังเครื่องส่งสัญญาณ ในเมนูการตั้งค่าเพื่อเพิ่มความแรงของสัญญาณ โดยเฉพาะเมื่อดำน้ำลึก หนึ่ง กดปุ่มเมนู สอง เลือก Dial Setup เลือก Dial Network Air Integration เครื่องส่งสัญญาณ สาม เลือกเครื่องส่งสัญญาณที่จับคู่ สี่ เลือก Set Transmitter Power ใส่รหัสเครื่องส่งสัญญาณ เลือกตัวเลือก ทำตามขั้นตอนเหล่านี้ คุณสามารถแก้ปัญหาการเชื่อมต่อกับเครื่องส่งสัญญาณ Descent ใต้น้ำได้ ขอบคุณที่รับชม สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมโปรดเยี่ยมชม support dot garmin dot com.